สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Intelemon นะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือโปเกมอน handbook นะครับ ก็จะมีสองเล่มด้วยกันนะครับ
Wow.
เริ่มจากเล่มแรกนะครับ คือเล่ม classic pokemon handbook นะครับ เล่มนี้ก็จะมีโปเกมอน Gen 1นะครับ หรือว่าโปเกมอนคลาสสิกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ก็ มีโปเกมอนอะไรอยู่ในนี้มั่งก็จะมี 151 ตัวนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ว่า 1 โปเกมอนใน 1 หน้าเนี่ยมี อะไรเขียนบ้างนะครับ เช่นตัวนี้ชื่อสเควโดนะครับ หรือว่าเซนิกาเมะนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นโปเกมอน number ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะบอกธาตุนะครับ นี่ก็จะบอก การพัฒนาร่างของตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีธาตุต่างๆนะครับ ว่ามีธาตุอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็จะบอกว่า Basic Battle ก็คือการต่อสู้แบบ basic นะครับ ว่ามีท่าอะไรมั่งมีอะไรมั่งนะครับ โอเค นี่ก็จะเริ่มตัวแรกนะครับ เป็นฟุจิกิดานิแล้วก็พัฒนาร่างเป็น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็บางอันนะครับก็จะมีแค่สองร่างนะครับ เช่นโคลาต้ากับลัตต้านะครับ นี่ก็จะมีนิโดรัน นิโดคิงนะครับ ยูคอน แล้วก็ นี่ขอเปิดผ่านๆเลยนะครับ อย่างบางตัวนะครับก็จะมีหนึ่งร่างนะครับ เช่นอาสไตรนะครับ มิสเตอร์ไมหรือว่าบาเลียนนะครับ ก็จะมีหนึ่งร่างนะครับ อันนี้ก็จะมี ตัว ดิกโดนะครับ หรือว่าเมตามอนนะครับ อีบุยก็จะมี หลายร่างในเล่มนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง3ร่างเลยก็คืออีบุย ทันเดอร์ชาวเวอร์สแล้วก็ไฟเออร์นะครับ ก็จะมีเทพด้วยนะครับ ก็คือ ฟิสเตอร์ ทันเดอร์แล้วก็ไฟเออร์นะครับ นี่ก็มีมิวทูด้วย แล้วก็หน้าสุดท้ายก็จะเป็นมิวนะครับ ก็พอถึงตรงนี้นะครับ จะมี poster อยู่นะครับ poster ก็จะมียาวมากเลยนะครับ ก็สำหรับเล่มแรกก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเล่มที่2นะครับ ก็คือ Pokemon encyclopedia นะครับ ก็คือ เป็นพจนานุกรมโปเกมอนเลยนะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับเป็นสารบัญนะครับที่ว่ามีเกี่ยวกับอะไรมั่งเกี่ยวกับเขตหรือว่าเกี่ยวกับซาโตชิ โปเกมอนของซาโตชิอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะมีโปเกมอนหลากหลาย แบบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิวัฒนาการของโปเกมอนนะครับ จนมาถึง 2016 นะครับ ก็อันนี้หนังสือนี้น่าไม่แน่ใจว่า พิมพ์ตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการวิวัฒนาการของซาโตชิในแต่ละภาคแล้วก็แต่ละ เขตนะครับ นี่ก็จะเป็นโปเกมอนของซาโตชินะครับ อันนี้คือเอาโปเกมอนของซาโตชิมารวมกันนะครับ ในทุกเขตเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของบอลมั่ง เรื่องของ โปเกมอนเซ็นเตอร์หรือว่าเรื่องของ เนี่ยนะครับเดนโตะนะครับ ก็จะมีหลายตัวละครเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นความสูงของแต่ละโปเกมอนนะครับ นี่นะครับ ก็ จะมีการว่า battle ของซาโตชิในแต่ละภาคนะครับ ก็จะมียิมหลายยิมเลยนะคะว่า ซาโตชิสู้ชนะหรือแพ้หรือว่าได้เข็มกลัดตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ พอหน้าหลังนะครับ ก็จะมี การใช้ท่าของโปเกมอนนะครับ ก็คือก็จะมีหลายท่าเลยนะครับ เช่นท่า Hydro Pump หรือว่าท่า Nuzzle หรือว่า Hyper Beam อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็อย่างนี้ครับ วันนี้ผมก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ